ต้องเข้าไว้แหละ ได้ลุ้นขนาดเนี้ย แล้วคาถามาอีกแล้ววายอีก2ตัว ไหลต่อดิครับ รออะไร กระบองมาอย่างนี้ เอเข้าครับ สวยแล้ว ไหลเหยื่องน้ำต่อ แล้วไหลเทพสามตา โอ้โห อย่างสวย ตอนนี้200ครับ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Monkey King เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ทุน 100 ฮะ วันนี้เราจะมาตามล่าหาฟรีเกมกันครับ ผมเล่นเบ็ด2บาทแล้วกันวันนี้ ลุยฮะ เทพสามตาจะแจกไหมวันนี้ โอ้แล้วช็อตนี้ได้ลุ้นฟรีเกมครับคุณผู้ชม มาถึงก็ได้ลุ้นเลยฮะ จะเข้าเปล่า แล้ววายลงมา2ตัวอย่างสวย ต้องเข้าไว้แหละ ได้ลุ้นขนาดเนี้ย แล้วคาถามาอีกแล้ว วายอีก2ตัว ไหลต่อดิครับ รออะไร ขอเหอะฟรีเกม โอ้โห แล้วแตกงี้สวยดิครับ ผมว่าน้ำเต้าลงช่องนี้นะ สวยเลยแหละ โอ้โห แล้ววายเข้าสวยจัด ฟรีเกมจะมากี่โมงเนี่ย โอ้โห ให้ลุ้นแต่ไม่มาสักที โอ้โห ไม่มาครับ มาให้ลุ้น แต่ไม่มา สภาพ แตกมาช็อตนี้ไหลต่อไหม อู้แล้วไหลเทพสามตาคุณผู้ชมอย่างสวย เคเข้าอย่างนี้สวยจัด แล้วไหลเหยือกต่อ ไหลอีกครับ โอ้ไหลยาวๆช็อตนี้ แต่ฟรีเกมไม่เข้าเลยดิ แล้วมีวายโอ้ไหลสวยจัด แล้ววายลงมาอีกแล้วช็อตนี้กระบองกระแทกไปอีก โอ้แล้ววายเปลี่ยนเป็น3ตัวคุณผู้ชม เคเข้าสวยครับ โอ้ฟรีเกมผมไปไหนวะเนี่ย ไม่มีวี่แววว่าฟรีเกมจะเข้าแล้วนะ มีมาให้ลุ้นแค่นั้นอะแล้วก็หายเงียบเลย กระบองมาอีกแล้วสวย โอ้โหวายเข้าพอดีสวยจัด ไหลเจต่อเลยงี้สวยครับ ไหลตัวแพงอีกแล้วอะ เสียดายนะมันไม่มีตัวคูณอะ ฟรีเกมก็ไม่มาที เล่นเบส5 บาทเลยแล้วกันนะ โอ้โหวายเข้าแต่ไม่แตก กระแทกไปครับสวย โอ้แต่ไม่มาเลย โอ้โห ขาดอีกแค่ตัวเดียวคุณผู้ชม ถ้าเปลี่ยนจาก Y เป็น scatter นี่ดีมากเลย โอ้โหไม่ไหล โอ้โหแตกอะไรลูกท้อยังสวยครับ90 บาทเมื่อกี้ กระบองมาอย่างนี้ A เข้าครับสวยแล้ว ไหลเหยี่ยงน้ำต่อแล้วไหลเทพสามตาโอ้โหอย่างสวย ตอนนี้200ครับ คุ้มอยู่นะ ผมว่าฟรีเกมผมไม่ได้แล้วแหละ ไม่มาทีเนี่ย โอ้แล้วแตกอย่างนี้แตกอย่างสวยครับแล้วไหล น้ำเต้าต่อคุณผู้ชม โอ้โหแล้วได้ลุ้นฟรีเกมอีกแล้วครับต้องมาแหละรอบเนี้ยขอเหอะ ไม่มาวะ โอ้โหฟรีเกม มาให้ลุ้น2 รอบแล้วนะแต่ไม่เข้าสักที โอ้โหแล้วเข้าฟรีเกมครับ เข้าฟรีเกมก่อนปิดคลิปคุณผู้ชม มา ขอเลยรอบนี้ เบ็ด5 บาท แล้วแตกงี้แล้วมี Y ไหล A ดิครับสวย แล้วเข้า J คูณ2มาแล้ว ไหลต่อไหมโอ้โหไม่ไหล ไม่เป็นไรฮะ กระบองมากระแทกไปครับ โอ้โหแล้ว Y เข้างี้สวยเลย โอ้โห K ขาดไปตัวเดียวเมื่อกี้ กระบองมา2ตัวเลยคุณผู้ชมช็อตนี้ ไหล J ฮะ โอเค โอ้โหคิวแม่งไม่เข้าเมื่อกี้ นี่ไงมาละ โอ้โห160ก็ถือว่าคุ้มนะก็ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่อ่ะ ก็ได้อยู่เกือบพันอยู่วันเนี้ย ก็โอเคอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ ฟรีเกมมัน ได้น้อยไปหน่อยสำหรับผมอะ เบ็ด5 บาทเลยนะเว้ย เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ